เจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่ารอบโลกกับน้องน้ำและไอก่อนเมื่อนี้พวกเฮาต้องมาลมกันเรื่องดวนที่สุดเพราะสถานการณ์ตามไซแดนไทยกัมพูเียตอนนี้กําลังห้อนห้นและมีการประทะกันเกิดขึ้นแล้ว แม่แล้วไอ้ก่อนข้อมูลล่าสุดที่เฮาได้หับมาแมนมีการยิงตอบตู้กันมีการบาดเจ็บและเสียชีวิตรวมไปถึงการไส้กำลังทางอากาศเข้าห่วมน้ำรายละเอียดจะเป็นแนวใดเดี๋ยวเฮามาไลา่เลี้ยงเหตุการณ์กันเลยเริ่มจากภาพรวมกอนเนะนงน้ำกองทัพบ,บกไทยได้ออกมาเปิดเผยว่ามีการประทะกันในหลายจุดตามแนว้ายแดนซึ่งเหตุการณ์นี้มันเริ่มมีความเข่งตึงมาตั้งแต่เมื่อวานนี่คือวันที่7ธันวาคม2015 จ้าตามรายงานระบุวา่าในวันที่เนั้นทหารกัมพูเียได้เปิดการโจมตีก่อนยูทีเขตผู้พาเล็กพัล้านหิน8ดก่อนซึ่งตั้งอยู่ในเมืองกันทลักแขวงสีสเกตนั่นคือจุดเริ่มต้นของหอบนี้และความหุ่นแห้งกับต่อเนืองมาหอดเมื่อนี่วันทิ่8ธันวาทางโคษกกองทัพท่านพลโทวินไทยสุวรีได้ถแถลงว่าตั้งแต่เร้ามืดเวลาประมาณ5โมงหนาที การประทะกันได้ล่ามไปทีเขตซองอานมาเมืองน้ำยืนแขวงอุบลราชธานีจุดนี้น่าเป็นห่วงหลายเพราะทั้งกัมพูเจียได้ใส่ทั้งอาวุธขนาดน้อยและอาวุธโค้งเซนพวกปืนโคกหรือปืนใหญ่ยิงเข้ามาอย่างต่อเนื่องซึ่งแน่นอนว่าฝ่ายไทยก็ได้ตอบโต้ไปตามกฎการประทะด้วยอาวุธสนิทเดียวกันแต่เข้าเศา้าก็คือเวลาประมาณเจ็ดโมงเศรอยู่ที่เขตซองบก เมืองนั่ยืนคือกันทหารไทยถึกโจมตีโดยการยิงสนับสนุนจากฝ่ายโกงกันข้ามเหตุการณ์นี้เหตให้มีทหารไทยเสียชีวิตหนึคนและบาดเจ็บอีกสี่คนไอก่อนแต่สิ่งที่เหตให้สถานการณ์นี้น่าจับตาเบิงที่สุดแม่นการตอบโต้ของฝ่ายไทยในหอบนี้เบิงคือจะยกระดับขึ้นแมนบอไอ่อนถึกต้องนองน้ำอิงตามข้อมูลจากเพจ Facebook ของกองทัพบ,บกฐานข่าวได้ระบุว่าหลังจากที่กัมพูชา ใส้ปืนใหญ่และเครื่องยิงระเบิดโจมตีฐานทัพอนุพงศ์จนเฮ็ดให้มีการสูญเสียนั่นทางกองทัพไทยได้ส่งเฮอบิน F16 ขึ้นบินทันทีโอ้ F16 หเลยวะไอก่อนแม่นแล้วน้องน้ำเป้าหมายคือการโจมตีสถานที่ตั้งอาวุธของกัมพูชยโดยเฉพาะอาวุธยิงสนับสนุนและยะไกที่เป็นภัยคุกคามว่เง่ายก็คือต้องทำลายจุดที่ยิงปืนใหญ่เข้ามานั่นเองโฆษกกองทัพบกก็กยืนยันว่า มีการใส่เฮือบินโจมตีเป้าหมายทั้งทหารแท้เพื่อยุดยั้งการยิงของฝ่ายกงกันข้ามนอกจากเรื่องการสู้โหแล้วเรื่องความปลอดภัยของประชาชนก็สำคัญที่สุดตอนนี้กองทัพภาคที่สองหมายเลขเฉพกิจสุรนาลีและกองทัพภาคที่หนึ่งหมายเลขเฉพากิจบุรพาได้ทรงกำลังเข้าไปช่วยอพยพพลเหอนออกจากพื้นที่เสี่ยงภัยตามแผนการเฮียบห้อยแล้วสรุปสถานการณ์ตอนนี้คือมีการประทะกันอยู่ศีสะเกด และอุบลราชสถานนี้มีทหารไทยเสียชีวิตหนึ่งคนบาดเจ็บอีก4คนไทยไส้ F16 โจมตีตอบโต้เพื่อทำลายฐานยิงปืนใหญ่ประชาชนในพื้นที่กำลังถืออพยพถือว่าเป็นสถานาการณ์ที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเลยนะเจ้าถ้ามีรายละเอียดเพิ่มเติมหรือมีการถแถลงการใหม่ๆพวกน้องจะรีบมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รู้ทันทีสำหรับท่านผู้ฟังคิดเห็นแนวใดกับเหตุการณ์นี้สามารถคอมเมนต์บอกกันอยู่กล้องคลิปเดอ้อ และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องน้ำและไอคอนดเดอร์